จะฮดคู่มือบ่ล่ะ โอ้ สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศช่วงค่อยค่ำยามแลงพี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อกับบ่าวพามีอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเปิดภาพมากะกำลังสิเมื่อพี่น้องเอ้ยพอดีเห็นน้องไอด้าสบายดีล่ะ
สบายดี
โดยสบายดี เบิ่งพี่น้องเอ้ยโอ้ไอด้าหดผักหดสวนพี่น้องเอ้ยโอ้เบิ่งสาวน้อยหดผักพี่น้อง บัวไผซื้อมาให้นี่ล่ะ เอื้อยหยังจื้ออยู่ว่าซื้อเพิ่น
บ่คือ
บ่ฮู้เอื้อลาตีเด้อเพิ่นซื้อให้เด้อหดผักพี่น้องเอ้ยเอาหดกำลังเกิดพี่น้องเอ้ยผักบัวเนาะแม่จอยปลูก อันนี้เพิ่นหากะว่านใหม่พี่น้องเอ้ยทั้งพุ่นเกิดเบิดแล้วเนาะให้ด้าตักน้ำมาหดพี่น้องเอ้ยพวกมากำลังว่าสิเมื่อกับน้องลาตีแน่เสาแลมแน่พี่น้องเอ้ยตักน้ำหดผักโอ้บัวใหญ่กว่าคนได้นี่เนาะ
ได้หดผักพี่น้องเอ้ยอ้าผักบุ้งกำลังเกิด
ค่อยๆเบิ่งเด้อป้าลุงเอ้ยไอ้ด้าหดผัก โอ้หมุนแบบสิเลยบ่นี่ <laughs> กบม่วงๆบ่หั่นนางโอ้สาวแหลมพี่น้องเอ้ย
โดยสบายดีเด้อ
โดย
ได้ฮดแล้วหรือบ่นี่นะน้องไอด้าทั่วอยู่บ่
<laughs> ซอยเบิดทุกอย่างพี่น้องเอ้ยหดผักหดมีก็เป็นกำลังใจให้ชุมเฮานี่เด้อเนาะพี่น้องเอ้ย
กำลังเกิดเนาะบ่มีผู้ ผักกำลังเกิด
ทีมงานสู่ชีวิต
ผักบุ้งก็กำลังงอกนี่
แม่นพอได้อาด้าใช้ต้มมี่เนาะ
แม่นี่ก็ไปซื้อผัดมัดละ5,000บ่10,000พุ่นแหล้วเขาขาย
เราก็ไปขายเครื่องขายของแม่จอยกับพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ให้ไปขายยังมากอกเนาะเมื่อกี้นี่ก็ได้พี่น้องให้อาด้าอยู่นำบ่าวพามีกับสาวแหลม
โดยกำลังเกิดเนาะทาง
แม่น
อีหลายเจ้าก็บ่เอาลายแล้วมันนักมันเปียกงาวแล้ว
เออ
เอาเถอะละน้อยลูก
<laughs> โอ้คือเอาลายแท้บัวใหญ่กว่าคนเลยพี่น้องเอ้ยบาดนี้ เอื้อลาตีซื้อบัวมาให้ หดหด เออ ค่อยๆ อีหล่ะ กำลังเกิดนี่
แล่นแล่นแล่น อ้อมอ้อมโลดค่ะ
<laughs> ถือว่าเป็นได้เนาะ เด็กน้อยส่ำนี้ พี่น้องเอ้ย
หดผักนี่พอดีอ้อมเลย พอดีแล้ว
หดเปียกๆ โลดอีหล่ะ มื้ออื่นเช้ายังบ่ได้หดอีก หดแต่ตอนแลงเอา อันเบิ่งนะบ่าวสิบอกอีหล่ะ โตน้อยๆ พี่เจ้าค่อยหดเด้อ ยินบ่ มันสิตาย เอาบ่หลายเฮ้ย บัวใหญ่ก็ได้ เอาน้อยหนึ่ง แม่เฒ่าเพิ่นไปขายมะกอกพี่น้องเอ้ยเนาะ กับไปขายอัน อีหยังเกาะ ผักหยังเกาะ ข้อยลืมเลย สะแหลม ผักหนอกเนาะ
ผักหนอก ก็หมากเผ็ดละติดเบิดเลย
แม่น ติดเบิดเลยพี่น้องเอ้ย
นี่ผุ่นอันนี้งามอยู่เด้อ
มื้อนี้บ่อันนั้นลูกเนาะ มื้อนี้สะแหลม
บ่แล้ว มื้อนี้บ่พาปานใด พ่อเพิ่นเอา
โดย
ใครแน่มื้อนี้นะ เฮ็ดหยังกะสบายอยู่ บ่ตื่มกันจัง
คำซ่าแม่จ้อยมา
นั่นคือสิเปียกคักเลยบ่หด
อย่าหดรถลูกนี่
เออ ผักลีมะเขือกำลังงาม เขียวคักเลยได้ผุ่น
มันหดแล้วอันนี้ล่ะพี่ หดไปลุมพี่ โอ้ มาแล้วพี่น้องเอ้ย แม่จอย ได้ฝุ่นบ่มาใส่ผักเนาะ
ฮะ
แม่จอยได้ฝุ่นบ่มาฮะ ได้ฝุ่นขี้งัวพี่น้องเอ้ย
เห็นว่าเราใส่ฝุ่นมะเขือตะเกียวปื้อๆ
แม่น
กำลังเทค่ะ
อ่ะ หด หดอีหล่าเด้ โตเป็นขุมหายังอยู่ลูก ฮะ ลองไล่หดบ่ดู อันนี้เปียกแล้วนะ เอาโตเป็นขุมพุ่นบาดนี้
จ้อย หาก็มาแต่เอาฝุ่น
โดย อ่ะ หดผู้ ตัวนั้นผู้ อันนี้เอื้อแหลมแล้วหดแล้วนะ
พี่มาหดตัวพี่ละ นี่หดตัวสุดท้ายละ
โดย
ยังแต่มะเขือ
ค่อยๆ หดเด้อนะ ผักอีหล่ากำลังสิใหญ่ คั่นส้มไปเลาะขายก็แม่จอยได้หาบ่เลย
ทง 7,000 บ่
โดย
ซื้อมาแต่ห้าง บ่มี
สบายดีแม่
โอ้ย สบายดี
ถือฝุ่นบ่กินนี่นะ
โดย
โอ้ ได้เท่าไหร่ไปขายผักหากะมาพี่น้องเอ้ย
ได้ 30,000 โดย
30,000 เห็นนั่นถือหิ้วถงฝุ่นขี้งัวบ่ ซื้อขี้งัวมาพร้อมบ่ หรือว่าแนวใด
โดย ไปนี่นะ ไปขายอันนำบ้านนี่ลูก
โดย โดย
ก็เลยว่าแวะซื้อฝุ่นนำเขา
ให้ไอ้ด้าอยู่กับบ่าวพามีกับสาวแหลมก่อน เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย เบิ่งสาวน้อยฮู้จักซอยแม่เฒ่า พี่มาหดพี่นางตัวนี้ เพราะว่ามันซุ่มอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
อันมะขัวนะ
กำลังเกิดนะ
อีหล่าก็อยู่อันห้อยใส่บ่หลายหั่นน่ะนางเพราะว่ามันเปียกอยู่คอยหดตัวนี้
หดหญ้าอ้อมเลยคือเจ้าหดอย่างเตือกะกี้นี่ หญ้าอ้อมเลยก็ได้
เอออ้อมแบบนั้นแหละลูกเออแบบนั้นแหละ
หดเป็นอยู่เนาะ
<laughs> อยากซอยเนาะ เออพี่น้องเอ้ย
อีละบัดนี้ก็แล้วแหละนานนี่นะนี่ อ้าผักกระโดดกำลังโป่งนี่เจ้า
ใส่พุ่นแล้วบ่แม่จ้อย
ใส่แล้ว
กำลังติดเนาะ
โดย
เด็ดอันน่ะออกมันเด้อมะเขือแม่นบ่แสลม
แม่นอยู่ให้มันพื้นคักๆก่อนจังเด็ด
ให้มันได้เจ็ดมือก่อนยังบ่ฮอดหรอกว่าเจ็ดมือ
โดยโดย
ให้มันซื่นกว่านี้ก่อนจังเด็ดก็ได้
โดย
ไปต้องมันยันมันตาย
อันนี้ผักกระโดนคือกันบ่
แม่
กำลังโป่งเลยผักกระโดด ยอดบักใหญ่ผักกระโดด
ที่ขายได้30,000เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย30เสียมทรัพย์ <laughs> ได้30,000
เป็นเงินอันนั้นเขาเท่าไดเนาะ
ประมาณ60บาท
อืม คุ้มอยู่สัน
เวลาหดไม่เจมันจะหดทันได้เปียกเบิดนี่ลูก
นี่เบื้องนี่นี่
ตัวไหนให้ลูกเออ ค่อยหดใส่ เด้ผู้นำมาแต่พุ่นหลุดนะผู้แต่ผู้ เล็กน้อยเนาะรู้จักเฮ็ดซำนี้ก็ถือว่าเก่งเลยพี่น้องเอ้ย
แม่น
หดแล้วล่ะ คือได้กำลังเกิดนี่ดาบักทั่วบ่จักเนาะนี่หดแล้วนะ เออคอยหด บักทั่วแล้วนี่เนาะแม่จอยปลูกนี่
โอ้ยมาทัวคุ้ม มาทัวตั้ง
เลาะน้ำหดโลดนางนี่ เพราะว่าหดตอนเช้าแล้วก็แล้วตอนแลงเพราะยังบ่ทันเกิดพี่น้องเอ้ย เพราะว่าหดคู่มื้อก็จะบ่ออกเด้มันอันนั้นน้ำ
นั่นน่ะเนาะ
ต้องบามื้อ
เออแม่มื้ออื่นก็แม่บ่ได้โฮดเลย
แม่นมื้ออื่นบ่ได้หด
อืม
เพราะว่าให้มันเกิดซะก่อน
โดยโดย
ผักจะเริ่มติดเลยเนาะแม่จอยเนาะ
โดย
เริ่มงามเลยพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวจักพักเพียงได้แหละลืมละ
<laughs> ว่ามันใหญ่พู้นแหละ ผู้ใดไอ้ด้าสิใช้ต้มมีเนาะผักอันผักบุ้งพี่น้องเอ้ยลวกมีต้มมี พอได้ใส่
เออมื้ออื่นบ่ได้ฮดแล้วซะ
โดย แม่นอันบักถั่วเบิดบ่ได้แม่ปลูกนี่ฮะ
โดย
โอ้ มันพี่น้อง
อะไรแม่เราตกใจอ้าวว่ะ
อันนี้
ฮดหลายมื้อแล้วคือบ่ออก
เบิ่ง คือสิแซ่บเนาะกินกับลาบนี่เนาะ
เออเอานะแม่เบิ่งลองเบิ่ง
บ่เป็นหยังบ่มีลาบกิน
เขาก็เกิดเนาะ
<laughs> ผักกระโดนบ่
ดู
บ่มีลาบกินพี่น้องเอ้ย
จำแจมะกอก
กำลังเกิดงาม เบิ่งไปหาไอด้าก่อน
มาหดข้างนอก
หาหดผักนอกกันเอาไว้ขาย หดโลดลูก เบิ่งพี่น้อง อันนี้หน่อไม้ฝรั่งเนาะ แม่ของแม่จ้อยพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ฝรั่ง สิให้เพิ่นหาอันต้นบักหุ่งมาปลูกอยู่พี่น้องเอ้ย หาเอาเบี้ยบักหุ่งเนาะมาปลูกมาหว่านใส่ จะหดคู่มื้อบ่ล่ะ โอ้ พี่ตัวนี้จะยังบ่ทันหดพี่ ผักนอกเนาะพี่น้องเอาไว้ขาย ยามฝนนี่คือสิหลายบ่พอมีคิดว่า ใบบัวบกบ่เพิ่นเอิ้น แก้ช้ำใน <laughs>
คุณโฮกเบี้ยมังนาวเบี้ยมังเกี้ยงเลยเด้อ
นี่ก็มาเกี้ยงเพิ่นเนาะพี่น้อง มาเกี้ยงบ่ไอ้ด้าหรืออิหยังอัน <coughs> บรรยากาศเปลี่ยนพี่น้องเอ้ย บ่แม่นเบิดแล้วบ่น้ำในโอ่งเจ้านะ เพราะว่าสร้างเพิ่นดึงท่อไปพุ่นพี่น้องเอ้ย ไปนอกพุ่นเนาะ แม่จ้อยเพิ่นก็ต่อไฟนำเขาพี่น้องเอ้ย พอดีเอามาตามป่าเลยเนาะ หลังเฮือนเก่าเพิ่นนี่พี่น้อง ต้นมะเกี้ยงพี่น้องเอ้ย แม่นบ่ กมะเกี้ยงมะนาว
เดี๋ยวว่ายิ้มแล้วเห็นแขว
<laughs> อันนี้มักนาวบ่แม่จ้อยหรือว่าอิหยังนี่นะ
ต้นนั้นมักนาว ต้นนี้มักเกี้ยง
โอ้ หดหลายๆโลดล่ะ ให้มันเปียกนี่ <laughs> น้ำแล้วเบิดเลยพี่น้องเอ้ย มีแต่เที่ยวไปเอา ມື້ນີ້ໃຫ້ເບິ່ງໄອດ້າເຮັດວຽກເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງເພິ່ນຫາມາປູກມັນບໍ ເພິ່ນຫາກໍເອົາມາເດ້ນີ້ ເພິ່ນແຊ່ຊິປູກເນາະນີ້ແມ່ຈ້ອຍ ເພິ່ນແຊ່ພວມຊິໄປປູກພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນ. ເພິ່ນອາຍພີ່ນ້ອງ. <laughs> ໂອ້ ເຄື່ອງເສື້ອຜ້າເພິ່ນ ພົດໃສ່ຫຼາຍໆໂລດລະ. ພົດໃສ່ຫຼາຍ ເບິ່ງບ່າວຊິບອກເບິ່ງ. ໃສ່ຫຼາຍໆໂລດລູກ. ໃສ່ແບບນີ້ແຫຼະ ໃຫ້ມັນຊຸ່ມ ຈັບເອົາ. ໃຫ້ມັນຊຸ່ມ. ບົວລະບົວໂລດ ເພາະວ່າສາຍມັນສັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ກໍຕໍ່ເອົາເນາະ ໄປຫາອັນບ່ອນຊ່າງເພິ່ນເຮັດວຽກ. ເພິ່ນຫາມາປູກພີ່ນ້ອງເອີຍ ແມ່ຈ້ອຍ ວ່າຊິເອົາໄປປູກຢູ່ນອກພຸ້ນແຫຼະບັດນີ້. ເບິ່ງ ຜັກຂະແຍງກໍຍັງປູກພີ່ນ້ອງເອີຍ ລາວຢາກປູກເດ້ ເພື່ອຂາຍເນາະ ເອົາໄວ້ຂາຍ. ຕົ້ນດອກໄມ້ບໍ່ຫັ້ນລະ? ຕົ້ນຫຍັງໃບ ຕົ້ນຫົວເສືອພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພາະວ່າເຮືອນຊານແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປປູກຢູ່ໜ້າບ້ານເນາະ ພວກດອກໄມ້ອັນນີ້. ປູກເບິດແມ່ຈ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ອີ່ຫຍັງກະພໍດີແຫຼະ ນາງກະເຮືອນແລ້ວ ໄປໄວ້ໃສ່ທາງຂຶ້ນບັນໄດເນາະ ສາວແຫຼມເນາະ. ງາມເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເບິດໃຫ້ມັນງາມໆໄວ້.
ໂອ້ຍ ປຽກໆໂລດລະ.
ໜາວໃສ່ຕ້ອນຮັບປີໃໝ່ສາກົນນີ້ແຫຼະ.
ບົວໃຫຍ່ກວ່າຄົນອີກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເບິດແລ້ວບັດນີ້ນ້ຳໄອ້ດາ.
ບໍ່ປາກບໍ່ຕີງພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ປາກຖາມກໍຈັ່ງປາກ ເຮັດເນາະ ຢາກເຮັດຊ່ອຍແມ່ເຖົ້າເດ້ ເພິ່ນວ່າລ້ຽງຄົນເນາະ ພໍໄດ້ອາໄສພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດີໃຈ <laughs> ຈັກເປັນຫຍັງ ເບິ່ງບ່າວຊິເອົາອອກໃຫ້ຜົມຈັນ ຫົດ ຫົດ ຫົດເປຽກໆໂລດ ຕົ້ນບັກໝີ່ນີ້. ພຸ້ນຕົ້ນໄມ້ລະ ຍັງບໍ່ທັນຫົດພຸ້ນ. <laughs> ແມ່ເຖົ້າພາປູກແລ້ວກໍປູກໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເບິ່ງຢາງລາວເນາະ ລາວຫາ ລາວໄປເກັບ ໄປຫາຜັກຫາຫຍັງແລ້ວລາວກໍເກັບຢາງມາພ້ອມ. ແມ້ແຕ່ກະສອບເຂົາຕັດລາວກໍຍັງເກັບມາໄວ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນຂອງເກົ່າເນາະ. ໄມ້ຫຍັງລາວກໍເກັບໄປເບິດ ບໍ່ໄດ້ຂາຍລາວວ່າ. ນີ້ ນ້ຳຈະເບິດເລີຍ. ໃຫ້ເບິ່ງບັນຍາກາດຕອນຄ່ຳໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາເບິ່ງນ້ອງໄອດ້າເນາະ ມີ FC ປ້າລຸງຢາກເບິ່ງ ເອື້ອຍອ້າຍຢາກເບິ່ງຄລິບນ້ອງໄອດ້າເພິ່ນວ່າ. ໂອ້ ຫົດຫຼາຍແທ້ໄອດ້ານີ້ <laughs> ພໍແລ້ວອີ່ຫຼ້າ ຄັນເມື່ອຍກະ. ເພິ່ນຫາຫົດເຄື່ອງປູກເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແມ່ເຖົ້າເປັນຄົນປູກ ເພິ່ນເປັນຄົນຫົດເນາະ. ມັນແຫ້ງມັນສູງແລ້ວກະບໍ່ໄດ້ຫົດພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາດນີ້. ແຕ່ລະມື້ກໍມີແຕ່ໄອດ້າຫົດ ເພິ່ນວ່າ. ແມ່ຈ້ອຍກໍໄປຫາຂາຍເຄື່ອງຂາຍຂອງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ໄດ້ມື້ລະ 20-30 ບາດ ຖ້າໄລ່ເປັນເງິນໄທເນາະ ບ້ານເຮົາກໍ 30-40 ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພໍໄດ້ຊື້ແນວຢູ່ແນວກິນ.
ເຂົ້າໂຮງງານເນາະ ຜ່ອນເດືອນລະເທົ່າໃດ ເດືອນ 2 ລ້ານປາຍ.
ຕົ້ນຫວ່ານຈອດເນາະ ໄປຕົ້ມພີ່ນ້ອງເອີຍ ເວລາອັນລົ້ມອີ່ຫຍັງມາແລ້ວກໍຕົ້ມກິນ ຫວ່ານຈອດເພິ່ນເອີ້ນ. ຊ່າງເພິ່ນກໍເຮັດວຽກຢູ່ຂ້າງນອກພຸ້ນເນາະ ຊ່ວງຄ່ຳໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາໃຫ້ໄອດ້າເຮັດເບິ່ງ ໄອດ້າເຮັດວຽກເຮັດງານ. ໄປ ບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ່າວພາມີຊິໃຫ້ເບິ່ງທາງອອກກໍເດີ ອີຫຼ້າເດີ ນ້າບ່າວໄປຂ້າງນອກກໍເດີ ບັດນີ້ເດີ ໄປເບິ່ງອັນຊ່າງເພິ່ນກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາດນີ້ ໄປກ່ອນຊິເມືອເນາະ ໃຫ້ມາເບິ່ງ. ສະບາຍດີລະ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ສະບາຍດີງາມໆກ່ອນ. ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ. <laughs> ໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ອອກໄປຫາຊ່າງກ່ອນເນາະ ເຈັບຄໍແລ້ວ ຄ່ຳມາແລ້ວກໍໄດ້ ໃຫ້ເບິ່ງນ້ອງໄອດ້າເພິ່ນເຮັດວຽກເຮັດງານພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊ່ວງຄ່ຳໆເນາະ ຊ່ອຍແມ່ເຖົ້າ. ໄປ ເຮືອນຊານກໍຄືບໜ້າເລື້ອຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ອື່ນຄືວ່າຊ່າງເພິ່ນຊິຢຸດເນາະ ສາວແຫຼມເນາະ.
ມື້ໜຶ່ງ
ຊ່າງຢຸດມື້ໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ໂຫ ຕັ້ງວົງກົບແລ້ວແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ. ມື້ອື່ນບໍ່ໄດ້ມາບໍ່ຊ່າງ? ພັກບໍ່ມື້ອື່ນ? ບໍ່ໄດ້ຍິນຊ້ຳ ມັນດັງໂພດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບໍ່ໄດ້ຍິນເພິ່ນເວົ້າວ່າຊິພັກພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ອື່ນເນາະ. ເລີ່ມຄືບໜ້າເລື້ອຍໆ. ມື້ອື່ນພັກບໍ່ໄອ້ລາວ? ແມ່ນ. ຄືວ່າໄວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂອ້ ທາງນີ້ກະເທຄານເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າໄມ້ແປ້ນເຮົາບໍ່ຫຼາຍເນາະ ໄມ້ແປ້ນ ໄມ້ກົບພາເຮົາບໍ່ຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຝັ່ງນັ້ນເພິ່ນກໍເທແລ້ວພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ກໍແລ້ວເນາະ ໃສ່ໜ້າຕ່າງໄວ້. ໂອເຄພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັ່ງໃດຄລິບນີ້ກໍຊິໄດ້ຂໍຈົບຄລິບເດີເນາະ ພົບພໍ້ກັນມື້ອື່ນ ຜູ້ໃດຊ່າງບໍ່ໄດ້ມາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປ ເມືອບັດນີ້ ຊຸມເຮົາສາມຄົນ.
ເມືອເສຍກ່ອນເດີ ພັບບ່ອນລູກ.
<laughs> ມື້ນີ້ລູກເມືອກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ລູກສາວແຫຼມເພິ່ນກໍໄດ້. ໄປເມືອນ້ອງລາຕີເຮົາກໍໄດ້ເນາະ. ສະບາຍດີສາວແຫຼມ ນ້ອງລາຕີເດີ. ສະບາຍດີເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍ.